สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ชมเข้ามาก่อนก็ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่มาถ่ายนี่ฮะ
โชว์ลายโชว์ลายค่ะ
ลายแมงกิโซน
ลายจิ้งจกตุ๊กแก ตอนนี้ดูนะว่า การเต้ยเราคึกคักอะไรนะวันนี้ สวัสดีค่ะ มา อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมซั่น บรรยากาศร้อนมากนะคะ ร้อนวันนี้ สงสัยจารย์เต้ยจะร้อนจัดดูยิ่งร้อนยิ่งมาเผาขยะอะไรกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราให้พิธีกรชายเราทำหน้าที่ดีกว่านะคะวันนี้ สวัสดีค่ะคุณสุชา โอ้ฟาร์มปลา
นี่นะครับ
สวัสดีครับมาต่อครับ โอ้เพิ่งไลฟ์ค่ะวันนี้ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวให้ควานเราไปสัมภาษณ์ดีกว่านะคะ
ครับผม
ติดแอร์เลยพี่อุ้ยอยากมากเลย ตอนนี้อยากเจอแต่ห้องแอร์
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับโอ้สวัสดีครับ
<laughs> ข้างเห็นสวัสดีแล้วมันข้าง
อ๋อสวัสดีนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับเรานะครับใน
อากาศร้อนๆใจเต้ย
ช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับ เรามาดูควานเต้ยครับวันนี้ของขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จากเวลากลางวันกลางคืนนะครับ เราไปถามนะครับว่าเป็นไรเนาะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เรามาดูควานเต้ยนะครับวันนี้คึกคักอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์ควานเต้ยนะครับว่าวันนี้เป็นอะไรเนาะวันนี้ของขึ้นอะไรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อะไรเกิดขึ้นครับวันนี้
อยากเป็นคนดังครับ
โอ้เนนศึกแล้วเหรอคะกทมก็ร้อนโอ้ เนนยังไม่ศึกครับเนนยังไม่ศึกแต่วันนี้ควานเต้ยของเรานะครับคึกคักเป็นพิเศษนะครับวันนี้นะครับ วันนี้คือได้ทำความสะอาดขักไทนอมนี่เนาะ
อยากเป็นคนดังครับ
อยากเป็นคนดังนะครับอยากเป็นคนดังดังไฟใช่ไหมครับ <laughs> อยากเป็นคนดังไฟนะครับวันนี้อยากเป็นคนดังไฟนะครับ อีกาแฟ นี่ครับก็
อยากเสียตังค์ก็เลย
อ๋อ ลูกพี่อยากเสียตังค์นะครับวันนี้นะครับ บอกเหตุผลได้ไหมครับบอกเหตุผลได้ไหมครับ
ที่จะสั่งสับปะรดลงมาครับ
อ๋อ FC ควานเต้ยสุดหล่อนี่แหละ พี่เบลนะครับ <laughs> โอ้คนมีไฟนะคนนี้คนมีไฟนะครับ วันนี้มีงานแห่ไหมครับวันนี้ไม่มีนะครับวันนี้ไม่มีนะครับ มีวันที่3นะครับวันที่2ก็อยู่ที่วัดป่าหนองพยอมของเรานะครับ ตักบาตรบนลังช้างอีก1วันนะครับ เสียบอลนะครับสวัสดีนะครับ FC พี่เล็กครับอยู่ปทุมรัฐครับอยู่ปทุมรัฐ
มันจะมาปทุมธานี
นี่โอ
เรามันอยู่แถวเขตปริมณฑลเนาะ
โอ้ สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่วงบรรยากาศร้อนๆนะครับร้อนๆ ส่วนน้องๆช้างของเรานะครับอยู่ในซุ้มก็มีร่มอยู่ทุกเชือกนะครับ ใครมีเอเก่าๆนะครับผุๆพังๆก็บริจาคได้นะครับ นี่ครับช้างในซุ้มของเรานะครับ สวัสดีนะครับคุณ วิชินนะครับ มีแฟนยังควานเต้ยขอจองไว้ให้หลานค่ะเฮ้ย เดี๋ยวได้ไปถามควานเต้ยเลยนะครับ <coughs> นี่ครับคนนี้โสดนะครับ โสดไหมครับ ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับ
ร้านสิบ่เฒ่าไอ้ผมสิบ่เฒ่าก้อนร้านวะ
วันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมครับพี่หลังที่ลังคาเขียววันนี้ไม่ได้ไปกินนะครับ สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจองควานเต้ยนะครับจองควานเต้ยจองได้นะครับตอนนี้โสดนะครับ แต่ว่าต้องเน้นนะครับเน้นหน่อยมีอายุหน่อยนะครับเด็กๆไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าสำหรับควานเล็กนะครับ แต่ว่ารุ่นยายกินหมากไม่เอานะครับรุ่นยายกินหมากไม่เอานะครับ
เขาบอกว่าเป็นในห้างครับแต่ว่าอย่าว่าย่างห้างครับโอ้โห
อ๋อ <laughs> ชอบไม่ห้างครับแต่ว่าไม่ชอบยายห้างนะครับ <laughs>
มาเล่นได้ครับผมยอมครับ
พูดกันสนุกสนุกนะครับในช่วงบรรยากาศร้อนๆนะครับมา วันนี้ใครอยากมาลงสับปะรดนะครับช่วยควานเต้ยนะครับควานเต้ยควานเทนนะครับก็มาได้นะครับ พี่เล็กทาง surin ตอนนี้กี่โมงครับโอ้ตอนนี้นะครับ ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับตอนนี้นะครับ
บ่าย 3 โมงพนะบ่ายโมง
3 โมงครับ3 โมง ขอฝากด้วยนะครับฝาก ลูกศิษย์1คนด้วยนะครับควานเต้ยนะครับ ห้วยพอดีเลยครับว่า <laughs> มาครับมาครับมาพี่มา เนนศึกวันไหนครับโอ้เนนประมาณวันที่2ที่3นี่แหละครับอยู่ประมาณนั้นนะครับ พรุ่งนี้วาวาไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลยสนุก สนุกเด็กๆมากันตรึมเลยนะครับมา ใครอยากนะครับโอ้ใครอยากสมัครเป็นแฟนควานเต้ยนะครับมาเลยนะครับโสดนะครับโสด ยินดีรับสมัครนะครับ สินสอดก็มีช้างหนึ่งเชือกครับที่นาอีก100 ไร่นะครับ
น่าจักหน้าไปเลยครับสี่ไว้หมดแล
ใครอยากมีช้างเลี้ยงนะครับแบบไม่ต้องลงทุนมากนะครับก็มาสมัครเป็นแม่บ้านควานเต้ยได้นะครับ มานะครับใครว่างๆนะครับใครยังว่างนะครับ โอ้ นาง อะไรเจ้าจ้าไอ้เต้ยเอาแต่เพื่อนให้บกรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับทุกคนครับ
เล่นอยู่กี่เต็มเลย เมื่อกี้รถส้วมเดินวิ่งผ่านมานะครับ กลัวส้วมแตกนะครับเลยวิ่งไปรับรถส้วมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพ่อใหญ่ธงชัยของเรานะครับตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าสี สวยมากนะครับทุกวันนะครับ ดูพ่อใหญ่ธงชัยของเรานะครับดูพ่อใหญ่ธงชัย นี่ครับดูครับ นี่ครับพ่อใหญ่ธงชัยของเรานะครับทุกวันนี้อาบน้ำบ่อยนะครับดู สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับทุกวันนะครับพ่อใหญ่ของเรานะครับ ดูครับดูความหล่อของพ่อใหญ่นะครับ เป็นไงบ้างครับพ่อใหญ่ธงชัยของเราหล่อไหมครับ เสียดายลูกเป็นทอม อดเลยค่ะโอ้ ลูกเป็นทอมเขาว่าอาจารย์ ลูกเป็นทอมเลยว่าอดเขาวะ เดี๋ยวรอให้เป็นผู้หญิงก่อนก็ได้ครับควานเต้ยบอกนะครับ รอให้เป็นผู้หญิงก่อน สิคือผู้ใหญ่ทองเงินบ่เนาะโอ้คือกันด้วยครับตอนนี้ครับดูครับผู้ใหญ่ของเรานะครับสีจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูครับดูนะครับสวยไหมครับ สีสวยไหมครับพ่อใหญ่ ธงชัยของเรานะครับ นี่คือเราอาบน้ำให้พ่อใหญ่เกือบทุกวันนะครับถ้าเราว่างนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับสวยมากค่ะคนวิชิน จิต อะไรเนาะนี่แหละตาตีบ โอ้ยอ่านก็ไม่ค่อยออกนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับจุงกะบาสคุณเพชรนะครับจุงกะครับจุงกะ ไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับ ไงก็ฝากด้วยนะครับในช่องของเราถึงไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่มีอะไรมากมายก็ให้ดูช้างในซุ้มนะครับดูความหล่อความเท่ความน่ารักของช้างแต่ละเชือกนะครับ แล้วก็ดูความน่ารักของแม่บ้านควานช้างนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตามติดเลยครับตามติดนะครับ ตามติดนะครับตามติดเลยนะครับ อะไรครับ นี่ครับตามติดเลยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับพ่อใหญ่โอ้นึกว่าควานพานะครับ พ่อใหญ่ของเรานะครับอายุ70 กว่าปีแล้วนะครับ ตามติดชีวิตของควานพานะครับ ตามติดเลยนะครับตามติดเลยนะครับ ให้ดู ติดตามทุกเกลี หมดเลย ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ยังไงก็ขอให้ FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับพี่คะ อะไรนะเนี่ย ดีค่ะพี่พาลุงเล็กน่ารักจังโอ้คนเก๋ก็อย่างนี้แหละครับ ไงก็ฝากด้วยนะครับฝากทุกท่านทุกคนนะครับในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา จบกับภาพสวยๆของพ่อใหญ่ธงชัยนะครับช้างสีสวยนะครับของเรา นี่ครับ เนี่ยครับพ่อใหญ่ของเรานะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับฝากติดตามในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ โอ้ ไปสันเนาะ ไปสีเจ้า น่าเจียนนี่ ฮะเจ้า การวางแนว หมอเนี่ย การวางแนวมา
ปิดไม้อย่าง ทำไมเจ้าไม่ปิดไม้ ตันบึนปิดได้ดินะ
ปิดแล้ว
ไม่ได้ดีกว่านี่ นี่